ครับคลิปนี้ก็ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆเสียงไมค์อาจจะโดนรบกวนนะครับก็อยู่ที่ร้านบัวใหญ่ยางทองครับก็หาไม่ยากนะครับก็ทางนี้ไปเส้นบัวใหญ่ครับทางนี้ก็ออกไป ศรีดานั่นเองนะครับก็มีรถเพียบเยอะมากเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับก็มีทั้งรถกอล์ฟนู่นนี่นั่นครับแล้วก็มีรถนี่ก็มีนะครับ ก็หัวเดี่ยวบรรทุกแล้วก็ที่สำคัญมีจี๊ปนะครับนี่ทรงแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่พร้อมใช้งานนะครับราคา 320,000 บาท ส่วนปีและเลขไมล์ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ให้เพื่อนๆโทรคุยกันเองนะครับก็ โดยรวมถือว่าสีสันเนี่ยสวยงามเลย นี่ ใครสำหรับสายยกสูงสายคลาสสิกอ่ะข้างหลังอ่ะมีอีกเพียบเลยเดี๋ยวเราจะเป็น2 EP นะครับ ผมว่า EP เดียวกับร้านนี้ไม่มีทางหมดครับ ก็ ติดตามช่องผมไว้นะครับขอสัก 60,000 ซับนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องไอคิวด้วยนะครับช่องพ่อน้องไอคิวก็จะหารถแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นในตลาดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอย่าง ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆแค่นอนอยู่บ้านก็ได้เห็นรถสวยๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ ถ้าสนใจก็เป็นเจ้าของครอบครองกันเองนะครับก็ที่สำคัญคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาด้วยนะครับนี่ ไม่ต้องขับยากครับไม่ต้องเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับถือว่าของเดิมรวมเนี่ยถือว่าให้ครบนะครับ หลังคาเนี่ยมีนะครับแต่ต้องหาผ้าตรงผ้าเต็นท์มากันเอาเองนะครับ ถือว่าสวยนะครับเดิมรวมแล้วก็คันนี้ ก็เป็น1 4ขอแต่มันจะดูยาวๆหน่อยอ่ะ เนี่ยแล้วก็สีก็เป็นแบบว่า เหมือนเป็นรถสะสมของเจ้าของเขาเองอ่ะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นโตโยต้านะครับ เป็น RN 30 นะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 105,000 บาทเท่านั้นนะครับใครมองหารถคลาสสิกเนี่ยซึ่งข้างในเนี่ย เดิมมากเลยนะ ดูล้อดิแต่สีเนี่ยน่าจะเก็บมาแล้วนะครับ แล้วก็ ภายในก็ เบาะหนัง เก็บงานเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ผ่านพ้นไป ส่วนคันนี้ก็ พร้อมใช้งานเหมือนกันครับก็เป็น Suzuki Caribbean นั่นเองนะครับ นี่ถือว่าหล่อๆนะครับได้ล้อแต่งแท้นะของ Z นะครับ ดู งานสวยมากนะครับแล้วก็ ราคาก็อยู่ที่ 280,000 บาทนะครับก็แต่งพร้อมนะครับ ราคาที่ตั้งไว้เนี่ยถามพี่เขาแล้วพี่บอกว่าสามารถที่จะต่อรองกันได้นะครับ มีสน็อกเกิลนะครับ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับคันนี้ โอ้สวยสวย ขออนุญาต ดูภายในให้เพื่อนๆนะครับ โอ้สวยจริงครับ น้ำหนักประตูก็ยังดีอยู่เลยนะครับแล้วก็มียางอะไหล่มาให้ด้วยครับ แล้วก็ น่าจะเป็นเซิร์ฟมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เป็น ยกสูง วางแบบคันแข็งมาแล้วนะเรียบร้อยสำหรับสายลุยนะครับ ก็คันนี้ครับเป็น3ดอนั่นเองนะครับ3ดอสีเหลืองแม็กกับว่ากำลังดีครับ ไม่ ล้นจนเกินไปนะครับ3ดอ ราคาไม่ได้บอกไว้นะครับราคา ก็น่าจะเท่ากันนะ2คันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ คันนี้อยู่ที่ 85,000 นะครับ แต่คันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าคันนี้สีใหม่กว่านะครับ นี่ก็เป็นล้อแต่งนะครับ มาให้ โดยรวมสีเหลืองก็จะดู จัดทรงอีกนิดนึงครับโชค กดให้มันดูเตี้ยลงอีกนิดนึงมันก็จะสวยคราวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้โอ้โหสุดติ่งครับคันนี้ ดูยางดิ ดูยางดูล้อนี่เพื่อนๆ สวยมากอ่ะ สวยจริง ผมเห็นหลายคันแล้วเนี่ยเป็นทะเบียนของปาจีนนะครับ แล้วก็มีสามล้อด้วย แล้วก็มีพวกรถโบราณขายด้วยครับเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์โบราณครับเดี๋ยวติดตามครับ อาจจะเป็น EP 2นะครับ หรืออาจจะเป็น EP นี้เลยก็ได้นะครับพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วคันนี้ก็สวยนะครับโอ้โหผมไม่รู้เลยนะว่ารุ่นมันคืออะไรนะ แต่คือมันสวยอะชอบเลยโดนใจมากเลยนะครับ แล้วก็ มาดูกันดีกว่าข้างใน อ๋อเปิดตรงนี้ครับ โชว์โง่แล้วเรา นี่คันนี้ก็ทุกคันเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับสตาร์ทติดนะครับ โอ้โหน้ำหนักประตูโคตรดีอะ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มือสั่นเลยครับ แต่ล้อนี้นะ ได้ยางแบบรุ่นเดียวกันหน่อยนะแจ่มเลย นี่ แล้วก็คันนี้ ก็ทรงแบบว่า อันนี้จี๊ปนะอันนี้จี๊ปนะครับอันนี้ก็น่าจะจี๊ปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า พวงมาลัยขวาทุกคันเลยนะครับ ใช่หรือเปล่าผมไม่เห็นสัญลักษณ์มันอะ แต่ว่าทรงก็คล้ายๆกันนะครับ สวยอะ โอ้โหอันนี้เจ๋ง อันนี้ราคาอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นเอง ใครมองหาอยู่นะครับรถแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับ เอาไปก็อาจจะไม่ต้องเก็บเก็บงานอยู่นะครับมีกระจกนะครับก็ต้องเก็บงานนะครับ ถือว่าโดยรวมๆนี่สวยมากๆเลยครับ สวยสวยจริงๆครับคันนี้ นี่ผ่านแหละ นี่ก็เก๋ดีนะ เหล็กแข็งมาก คันนี้ไม่ได้บอกราคาไว้นะครับ ก็ที่เห็นในโดยรวมเนี่ยเบาะตัวนี้ทำใหม่แน่นอนครับ แล้วก็ไม่เดิมนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นรถขึ้นรูปมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ใช้พวงมาลัยของ Honda นะครับ ประมาณนี้แล้วก็แถวนี้ก็ถนนดีนะครับรถแรงๆเพียบเลยนะครับแล้วก็มาพวกนี้นะพี่เขาก็เล่นนะครับ ก็น่าจะ A นะ A 100หรือ A 50ไม่รู้อะตรงนู้นอะ คันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรนะ ผมเป็นคนทำช่อง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เท่าไหร่ ทำตามความชอบนะครับ ก็อย่าดราม่าด่าผมเยอะนะครับ <laughs> นี่ทีนี้ก็เป็น Super Cub นะครับ ก็จะเก่าๆนะ ประมาณนี้นะครับโอ้โห สวยสวย แล้วก็ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ซูซูกินะครับ50ทรงนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นซูซูกิเหมือนกันครับ พี่เขาคงจอดโชว์แบบสวยๆอะ หล่อๆครับ โอ้สวย สวยและเยอะมากครับแล้วก็เดี๋ยวมีโซนนู้นอีก โซนรถกระบะที่เป็นหัวเดี่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็หามายากนะครับก็มีคนก็แวะเวียนมาดูเรื่อยๆนะครับ เพียบเพียบเลยอะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกกระบะหัวเดี่ยวนะครับจอดอยู่4คันนะครับก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ ราคาไม่แน่ใจนะครับมีอยู่5คันนะครับราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่คันนี้เท่าไหร่พี่ และคันนี้ อ๋อคันนี้ราคาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับคันนี้ก็ 85,000 บาทครับก็ได้รถที่แบบว่าไว้ใช้ในไร่ในสวนนะครับแล้วก็เป็นยี่ห้อ Isuzu ด้วยนะครับคันนี้มาใหม่นะครับใหม่กิฟเลยนะไม่รู้ราคานะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นพวก Toyota นะครับนี่ Toyota นะครับ ก็ราคา 75,000 บาทนะครับใครมองหารถปีนลึกแล้วก็เป็นหัวเดี่ยวบรรทุก แหนบนี่น่าจะแหนบยังไม่ได้เสริมให้นะครับประมาณนี้นะครับสีโดยรวมๆเนี่ย ผมว่า ใหม่กิฟเลยนะอ่ะเนี่ยผมดูให้ เขาเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะครับ กับราคา 70,000 เนี่ยเขาเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่มากนะครับใหม่ข้างในเบาะเบอะใหม่นะครับเดี๋ยวดูให้นะครับ นี่ ใหม่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เป็น Isuzu กับ Toyota นะครับเดี๋ยวมาดูราคาให้นะครับ ราคาก็ พร้อมใช้งานครับ 85,000 บาทนะครับก็พร้อมใช้งานพร้อมโอนอะไรนั่นเองนะครับ ส่วนคันนี้ก็ได้ล้อแม็กมานะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะคันนี้ไม่มีราคาบอกอยู่นะครับเดี๋ยวเราไป สรุปเบอร์โทรของพี่เขาดีกว่านะครับแล้วก็ ให้พี่เขาให้เบอร์โทรกันนะครับ เดี๋ยว EP 2นะครับติดตามนะครับเดี๋ยวจะพาไปบุกข้างในร้านนะครับมีรถอีกเพียบเลยนะครับ พี่ขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่เบอร์โทรอะไรเอ่ยของพี่เลย อ๋อนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อชื่ออะไรครับพี่ เฮียชื่อ เฮียขาว เฮียขาวนะครับก็ 093 325 4672 ติดต่อพี่เฮียขาวได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ